สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับผู้เข้าร่วมโครงการสูงวัยใจสมาร์ทกศนอำเภอกาบเชิง
ซึ่งคุณแม่รอเราอยู่ด้านในนะคะ เชิญพบกับคุณแม่ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับผู้เข้าร่วมโครงการสูงวัยใจสมาร์ทของกศนอำเภอกาบเชิงนะคะ ก่อนอื่นนะคะจะขอให้คุณแม่นะคะ แต่ละท่านแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางเปลี่ยนจำปาทองค่ะ อยู่บ้านน้อยแสนสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่ชื่อนางพิมพากำจรอยู่บ้านน้อยแสนสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางรามสุขจิตอยู่บ้านน้อยแสนสุขค่ะ
ค่ะ ได้รู้จักคุณแม่ทั้งสามท่านไปแล้วนะคะ ท่านเป็นผู้เข้าร่วมโครงการสูงวัยใจสมาร์ทของกศนอำเภอกาบเชิงค่ะ คุณแม่คะ คุณครูมีอะไรอยากจะถามนิดนึงค่ะ จากการที่คุณแม่ได้เข้าร่วมโครงการนะคะ คุณแม่ได้นำไปใช้ประโยชน์กับตนเองยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ได้เข้ามาร่วมโครงการกับคุณครูกศนก็ได้ประโยชน์เยอะค่ะ เอาไปออกกำลังกาย แล้วก็เอาไปสวดมนต์ แล้วก็ตามที่คุณครูสอนไปแหละ เวลาให้พักผ่อนสายตาก็มีบ้าง ออกกำลังกาย กินอาหารให้เป็นประโยชน์ค่ะ
แล้วแม่ล่ะคะ
ก็เคยได้ไปทำอยู่ก็ผิดถึงๆแล้ว
ทำผิดทำถูก
ทำผิดทำถูก
เออทำได้
ไม่ไม่มันจำนะคุณครูเดี๋ยวมันจำเนี่ยคุณครูสอนนะ
ทำทุกวัน จำไม่ได้หมดเลยคุณครู
อ๋อค่ะ แล้วกิจกรรมที่ได้รับไป ที่คุณครูได้ไปส่งเสริมไปแนะนำได้นำไปใช้ประโยชน์กับตนเองและครอบครัวยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนที่คุณครูสอนแหละ ได้ไปแนะนำคนที่บ้านและคนบ้านใกล้เคียงกัน เออ ไปเรียนกศนน่ะสนุกดี มีแต่การหัวเราะสนุก ออกกำลังกายด้วยสวดมนต์ด้วย
แล้วได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องด้านอาหารการกินไหมคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ดูแลอยู่ค่ะกินอยู่เออกินทุกอย่างที่ว่าเขาว่ามีอะไรเป็นประโยชน์ก็กินเออลูกเขาก็ซื้อมาให้กินบ่อยนะคุณครู
ค่ะ
ค่ะแม่แม่คะถ้าสมมติว่ากศนนะคะอ่ามีกิจกรรมแบบนี้จัดขึ้นอีก จะแม่แม่จะอ่าแนะนำแล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆหรืออ่าคนในครอบครัวมาร่วมกิจกรรมกับกศนอีกไหมคะแม่แม่
จะชวนอยู่ค่ะชวนที่บ้านใกล้เคียงนะเพื่อนๆที่บ้านใกล้เคียงค่ะ ได้ไปก็ไปบอกเพื่อนๆเลยไปบอกเขาอยู่
ค่ะวันนี้นะคะก็ขอบคุณแม่ๆนะคะที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆนะคะให้กับ
ค่ะ
หนูนะคะคุณครูกศนนะคะเพื่อที่จะนำไปปรับใช้ในในกิจกรรมครั้งต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะเราก็มาติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้จากทางกศน.กาบเชิงได้ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กศนเพื่อทุกคน หวังให้ปวงชน ทุกคนมีการศึกษา ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้มีปัญญา ให้มีวิชานำมาพัฒนาชาติไทย ความรู้คือแสงทองนำทาง หวังที่เลือนลาง ย่อมมีลู่ทางสดใส